สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตุ้ยนุ้ยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านของน้องตุ้ยนุ้ยนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะมาเปิดร้านอาหารกันนะครับ นี่เดินลุยน้ำเลย นี่ <laughs> นี่ครับ ร้านของเรา ร้านของเรา ร้านของเราเอง เป็นไงครับ อุ้ยอุ้ยวันนี้เราจะมาเปิดร้านกันนะครับ เอ่อ พอดีเล่น เล่นไปมั่งแล้วนะครับ เล่นได้เวลสามแล้ว นี่ ก็มาดูร้านเราเลย นี่ โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox นะครับ มาอยู่กับนี่เลยครับ ร้านอาหารของน้องตุ้ยนุ้ย น้องตุ้ยนุ้ยของเรา โอเค เปิดร้านกันเลยดีกว่า ไป ปิ๊งปิ๊ง เปิดร้านแล้วครับ เปิดร้านแล้วครับ คุณลูกค้า โอเค มาแล้วนะ สวัสดีครับ คุณลูกค้า เชิญนั่งครับ เชิญนั่ง เชิญนั่งเลยครับ รับเลยดีครับ โอเค รอเสิร์ฟ รอเสิร์ฟ ต้อนรับลูกค้า ต้อนรับลูกค้า รับออเดอร์ โอเค อุ๊ยอุ๊ยไปเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟ มาแล้วครับ คุณลูกค้า รอนานไหมครับ ทานให้อร่อยนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ร่ำรวย ร่ำรวย เสิร์ฟนะ เสิร์ฟนะ มาแล้วครับ รอนานไหมครับ คุณลูกค้ารอนานไหมครับ มาเสิร์ฟแล้วครับ โอ้ย ยืนบนโต๊ะเลย ยืนบนโต๊ะเลย เราจะมาพัฒนาร้านของเรานะครับ โอเคครับ มาเสิร์ฟแล้วครับ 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 อ้าว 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 เลยโต๊ะ อ้าว มาเสิร์ฟแล้วครับ คุณลูกค้าครับ ร่ำรวย ร่ำรวย เอ้า ไม่ทัน โอ๊ยโอ๊ยกดผิดโอ๊ย ร้านนี้วุ่นวายนะครับ <laughs> โอ้กระโดดข้ามเลย <laughs> โอเคไปเสิร์ฟเสิร์ฟ มาแล้วครับมาแล้วครับ อุ้ยวุ่นวายจังวะ มาเสิร์ฟแล้วครับคุณลูกค้าครับมาเสิร์ฟแล้วครับ โอเคครับเป็นไงครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ โอเคเสิร์ฟ เสิร์ฟเร็ว อยู่ไหน มาเสิร์ฟแล้วครับ ทานให้อร่อยครับ เก็บชามเก็บชาม เก็บชามเก็บชาม โอ้ยวุ่นวายวุ่นวุ่นวายวุ่นวาย มาเสิร์ฟแล้วครับ ทานให้อร่อยครับ อุ้ยพันแปดแล้ว มีตังค์พันแปดแล้ว เชิญครับ เชิญเชิญนั่งได้เลยครับ ร่ำรวยนะ โอเคสวัสดีครับคุณลูกค้า โต๊ะไม่ว่างเลยนะ โต๊ะเต็มหมดเลยเดี๋ยวดิ รับออเดอร์ รับออเดอร์ รับออเดอร์รับออเดอร์รับออเดอร์ เก็บชาม มาเสิร์ฟแล้วครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าเชิญนั่งครับ เชิญนั่งเลยครับคุณลูกค้า โอ้ <laughs> อยู่บนโต๊ะเลย <laughs> เสิร์ฟเสิร์ฟ มาเสิร์ฟแล้วครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าเชิญนั่งครับ อุ้ยสองพันแล้วอะ โอเค มาเสิร์ฟแล้วครับทานให้อร่อยครับ ลูกค้าเยอะมาก เยอะจริงๆนะ เยอะมากเลยทุกคน ลูกค้าเยอะมาก วุ่นวายมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งกันให้วุ่นแล้ว อ่า แซนต้า เชิญนั่งเลยครับแซนต้า ไปไหนมาครับไปแจกของขวัญใครมาครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่ง รับอะไรดีครับแซนต้าลุงแซนต้ารับอะไรดีครับ รับอะไรดีครับ โอเค แฮมเบอร์เกอร์นะ เก็บจานเก็บจาน โอเคโอ้ยืนบนเตา เชิญนั่งเลยครับ อุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย อะไรโอ้โห ใครทำเงินตก ขอแล้วกัน โอเค โอเคโอเคเก็บจานเก็บจาน โอ้วุ่นวายมาก วุ่นวายมาก ใครทำเงินตกเยอะ ว้าว เชิญนั่งเลยครับ น้องๆกินให้อร่อยนะ กินให้อร่อยนะครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่ง เชิญนั่งได้เลยครับ โอเคเก็บจานเก็บจาน เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับคุณลูกค้าเชิญนั่งได้เลยครับ เสิร์ฟเสิร์ฟมาแล้วครับรอนานไหม รอนานไม่นอนน้อน เซนต้ากินอร่อยนะ เซนต้าน่าจะอร่อยนะกินใหญ่เลยแฮมเบอร์เกอร์โอ้งอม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 เอาไปแล้วเหรอ ขอบคุณครับโอ้โหแปดร้อยเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชิญนะครับ โอ้โหเจ็ดร้อย เดี๋ยวร้านจะปิดแล้วนะครับ ร้านจะปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปิดร้านก่อนนะครับ เรามาต่อเติมร้านกันดีฟ่า ใครทำเงินหล่นครับ เก็บมาแล้วล่ะ ไปเก็บเก็บเก็บ คนเยอะมากถึงเยอะมาก คนเยอะมากทุกคน ร้านจะปิดแล้วนะครับ ก็รับ เชิญนั่งครับคุณลูกค้า เดี๋ยวร้านจะปิดแล้วนะครับ ร้านจะปิดแล้วนะครับ ร้านจะปิดแล้วนะ หกพันแล้วอ่ะ จะ อืม ปิดเลยดีกว่า กินไม่อิ่มไม่เป็นไร ปิดร้านแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่ให้บริการครับ ไว้มาใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ โอเค เก็บตังค์ก่อน โอเค เราไปช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่า ช้อปปิ้ง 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 ซื้ออะไรดีนะ มีตั้งหกพันเนี่ย ห้าร้อย อืม อืม ซื้อดีไหมอ่ะ เอาอันนี้ก็ได้ พันหนึ่งนะ โอเค เตาแก๊ส อืม จ้างเพิ่มดีไหมอะ ยังนะ เตาแก๊สยังนะ อืม หกร้อย ยังหรือเปล่า เราไปซื้อโต๊ะ โต๊ะนั่ง โต๊ะนั่งให้ลูกค้าหรือเปล่า อืม โต๊ะนี้สองร้อย สี่สิบ อืม อืม โต๊ะไหนดีอ่ะ สามร้อย สองร้อย สามร้อย หกร้อยนะ ห้าพันเลยนะอันเนี้ย อันนี้ดีกว่า เอาอันนี้ก่อนนะ สองตัว สักสองตัวนะ เก้าอี้อ่ะ ไม่เอา เอานี่ดีกว่า อุ้ย ห้าร้อยเลยเหรอ อืม เก้าอี้สัก อืม แปดตัว สักแปดตัว นี่ก็ได้ เก้าอี้แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะ อืม ต้องการอะไรอีก อืม เอ้า ไม่เป็นไร มาจัดร้านก่อน มาจัดร้านกันก่อน ตั้งนี่ ดีไหม หันหน้า นี่ โอเค นี่แหละ ใช้ได้ ที่ล้างชาม โต๊ะ โต๊ะนี้ อันนี้ดีกว่า ดีไหม โอเค ดี ใช้ได้ นี่ นะ นี่นะ แล้วก็ นี่ ไม่ใช่ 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 อ่า สวย สองแถบนะ โอเค ถามเลยดีกว่า เอ้า ไม่เป็นไร โอเค โอเค กำลังสวยนะ โอเค นี่แหละ เก้าอี้ตัวนี้ออก เปิดร้าน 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 แล้วเราก็ไปช้อปปิ้งต่อ <laughs> เราไปช้อปปิ้งต่อ โอ้ มาช้อปปิ้งต่อนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ว้าว โอ้ แพงจัง แพงจังไม่เอาดีกว่า อืม โอ้ โต๊ะสวยอะ โต๊ะกับเก้าอี้สวยอะ โอ้ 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 แพง แพง โอ้ โอ้ อันนี้ เอาตัวนี้ไป สองตัว สองตัวนะ ตังเหลือ เอานี่ไปตัวหนึ่งนะ เข้าเก้าอี้สักสองตัวนะ สวยดี ไปสองตัว กลับร้านครับ กลับร้าน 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 เฮ้ย เฮ้ย ขอต้นหนึ่ง ขอสักสองต้น <laughs> ตังค์จะหมดละ อุ้ย โซม โซม อืม ซื้ออะไรอีกดี ซื้ออะไรอีกดี เตาแก๊สสวย สองแสน เก้าหมื่น สองหมื่น เก้าพัน หนึ่งพัน หกร้อย ยังไม่เอาดีกว่า อันนี้ไปตวง อ่า กลับร้านครับ กลับร้าน ตังค์หมดแล้ว โอเค โอ้ ลูกค้าเต็มเลย ขอบคุณครับ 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 เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ ตั้งตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ โอเค สวยงาม แล้วก็โต๊ะ นี่ นี่นี่ ตั้งนี่ โต๊ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อืม อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ เก็บ เก็บ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตัวนี้ต้องเก็บนะ โต๊ะตัวนี้ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ อืม อืม เก็บ เก็บตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ตั้ง โอเค เก้าอี้ หมุนให้ตรง โอเค โอเค โต๊ะอีกตัวหนึ่ง นี่เลย ตั้งนี่เลย นี่ โอเค สวย โอเค พอดีเลย เก้าอี้ เข้าร้านได้เลยครับ หาที่นั่งเลยครับ วันนี้ วันนี้ก็จบแค่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ มาเจอกัน อี พี หน้าครับ ว่าร้านเราจะใหญ่ได้แค่ไหน โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย มาเจอกับน้องตุ้ยนุ้ยใน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย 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 ไปแล้วครับ